วันนี้แม่ขอพูดแม่ขอเล่า แต่ใครจะเอาไปเล่าต่อเล่าให้ถูกนะคะ
ไม่งั้นแม่ด่ากลับนะ แม่ทนมานานแล้วแม่จะไม่ทนแล้ว
เออวันนี้ใคร
อะไรอ่ะ
ใครคิดจะสาปแม่บอกเลยแม่
ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ตาย ฉันกินถังเช่าฉันฉันไม่ตายฉันอยู่คู่จักรวาลเธอจะพูดอะไรเป็นดราม่าเธออยากจะทำข่าวเธอเพื่อต้องการอะไรเขาเรียกว่าอะไร
engagement ไอไอบออ่า
eyeballs engagement เกตไปเลย ฉันไม่ตาย
เออ
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าร้อนระอุโซเชียลกันเลยทีเดียวนะหลังจากที่ทางด้านของแม่แอนจักรพงษ์ครับได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆนะฮะแต่ปรากฏว่าโอ้โหเดือดกลางไลฟ์เลยบอกว่าใครจะด่าเนี่ยด่าให้ถูกนะไม่งั้นโดนด่ากลับนะฮะแล้วก็บอกว่าเบื่อมากเลยดราม่าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยมาถาโถมเนี่ยนะฮะวันนี้พร้อมเคลียร์ทุกดราม่าเลยนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีดราม่ากระหน่ำถาโถมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวละฮะสำหรับแม่แอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ประธานกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนหลังจากที่บริษัทนั้นนะครับได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางนะครับรวมไปถึงการชำระหนี้หุ้นกู้ต่างๆที่เจ้าหนี้ก็ยังคงรอคอยและก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะหรือแม้กระทั่งการที่บริษัท ที ซี จี เองครับยื่นฟ้องบริษัท เจ เค เอ็น กว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในข้อหายักยอกทรัพย์และการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหลังกระทำการเผยแพร่แถลงการที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Miss Universe Coin หรือว่า เอ็ม ยู Coin โดยให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณะว่าเป็นโปรเจกต์ Cryptocurrency ที่บริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe มิได้มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งทางด้านแม่แอนเองฮะตอนนี้ก็มีการเตรียมการที่จะฟ้องกลับ สองพันห้าร้อย ล้านบาททั้งนี้ครับก็มีสื่อต่างประเทศหลายสำนักฮะที่มองว่าควรที่จะเปลี่ยนเจ้าของเวทีหรือเปล่ารวมไปถึงไม่ควรให้ผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงามของผู้หญิงด้วยนะทั้งผู้เข้าประกวดเองแล้วก็ทั้งเจ้าของเวทีด้วยเนี่ยนะฮะก็คือเป็นดราม่าที่สื่อสำนักต่างประเทศเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน นอกจากนั้นครับก็ยังมีดราม่าเรื่องของเชนิสปาลาซิโอสครับที่หลายคนมองว่าไม่สมมงกุฎมั่งล่ะนะฮะแล้วก็อีกประเด็นที่แฟนนางงามก็เป็นห่วงเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการที่เธอนั้นไม่สามารถกลับประเทศได้เนื่องจากเธอเคยเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารของนิการากัวครับรวมไปถึง เอ็น ดี อย่างคาเรนเซเบเรตินะครับที่ตอนนี้ก็ไม่สามารถกลับประเทศได้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าโอ้โหดราม่าคือถาโถมจริงๆแล้วก็เยอะมากๆล่าสุดแม่แอนครับออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆฮะพร้อมเคลียร์ประเด็นดราม่าในหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นครับรวมไปถึงอัปเดตความคืบหน้าของเชนิสปาลาซิโอส Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เปิดไลฟ์แม่แอนก็ซัดเดือดก่อนเลยนะฮะ โดยพิธีกรนั้นก็บอกว่าวันนี้แม่แอนจะขอมาพูดขอเล่าหน่อย แต่ใครจะเอาไปเล่าต่อนั้นเนี่ยเล่าให้ถูกด้วย ก่อนที่แม่แอนฮะจะบอกว่าไม่งั้นแม่ด่ากลับนะ แม่ทนมานานแล้ว และใครคิดจะสาปแม่เนี่ยบอกเลยไม่ต้องห่วง แม่ไม่ตาย เธออยากจะพูดอะไรเพื่อไปทำข่าวดราม่าเพื่อต้องการ engagement เกจไปเลยฉันไม่ตายทั้งนี้นะฮะแม่แอนยังเผยตารางคิวงานของเชนิสปาลาซิโอสบอกว่า โอ้โห ตอนนี้แน่นมาก มี plan เตรียมพามาเจอนายกเศรษฐาไม่เกินสงกรานต์ปีหน้านอกจากนี้แม่แอนยังได้พูดถึงประเด็นของสาวข้ามเพศบนเวที Miss Universe ด้วยบอกว่าคนที่เขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศคือเขาเกิดผิดร่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูถูกดูหมิ่นเขาต้องให้พลังสังคมพลังอิสตรี และให้สิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมกัน บางสื่อเนี่ยไม่ใช่สื่อไทยนะ แต่เป็นสื่อต่างประเทศที่ชอบหาแสง ก็จะบอกว่าเอาข้ามเพศมาทำไม มันเป็นของผู้หญิงแท้โทษทีเราก็ผู้หญิงแต่เราเกิดผิดร่าง และที่สำคัญมันเป็นเวทีในการเชิดชูมนุษยชน ถ้าไม่เข้าใจแค่นี้ก็ไม่ต้องมาเป็นสื่อมวลชน นอกจากนี้ฮะพิธีกรก็พูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Miss Universe คนล่าสุดด้วยนะ บอกว่ามีคนบอกว่าเชนิสหน้าเหี่ยว ก่อนที่ทางด้านของยาย่านะฮะหรือว่าแม่ของแม่แอนอีกทีนะฮะก็บอกว่าตัวจริงที่ได้สัมผัสเนี่ยเขาสวยมาก ซึ่งแม่แอนก็ยังได้เผยอีกมุมหนึ่งของเชนิสนะ บอกว่าเชนิสเนี่ยเป็นคนที่นิสัยน่ารักมาก เป็นคนถ่อมตัว ตอนนั้นขึ้นเครื่องบินไปด้วยกัน แล้วก็พูดแล้วก็น้ำตาจะคลอเลย เขาบอกว่าเขาเนี่ยคนเดียวเลยนะ ดูแลทั้งบ้าน และบ้านเขาก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย และก็มีความฝันอยากจะเป็น Miss Universe มีความฝันที่อยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ซึ่งเรื่องปัญหาทางการเมืองของทั้งเชนิสและก็ เอ็น ดี นั้นเนี่ยนะฮะ แม่แอนก็บอกว่าเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ตนก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยว่าเขาอยู่ประเทศไหนอะไรยังไง ซึ่งตัวเชนิสเองแม่แอนก็เผยว่าพยายามจะให้งานก็คือสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ ซึ่งทุกคนเราก็ต้องดูแลด้วยหัวใจและก็ชีวิต แม่แอนบอกแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่แอนกันสักหน่อยครับ
ตอนนี้คือจะพาเชเชมาสวัสดีท่านนายกเศรษฐา
นี่ไง
อ่าเอางี้ดีไหม
ดีค่ะ
แต่อาจจะเป็นประมาณสักไตรมาสที่หนึ่งไม่เกินสงกรานต์ปีหน้าเพราะตอนนี้งานเขาเต็ม
นี่ คุณแอน พูดตอนนี้นะ
งานมันเต็มไปหมดเลยคือแถวลาตินแถวอเมริกาเหนือ
อ่ะเดี๋ยวทำดา
ก็คือตอนนี้ยาวไปจนถึงแบบว่าเนิ่นมกราคุมภาดิฉันไม่รู้จะพามาเมืองไทยได้ตอนไหน
ของแท้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ข่าวจริงนะคะ ข่าวแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ของปลอม
Miss Universe คือทั่วโลกไม่ใช่สำหรับประเทศใดประเทศหนึ่งเจ้าค่ะ
อ่า
คือคนที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศคือเขาเกิดผิดร่างเฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกดูหมิ่นเขาต้องให้พลังสังคม พลังอิสตรี และให้สิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมกัน หนูเข้าใจไหมว่าเขาไปแปลงเพศเนี่ยเหมือนแม่เนี่ย
ค่ะ
มันกดดันและเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันมานาน ใช่ไหมเราต้องต่อสู้กับชีวิตเพื่อที่เราต้องได้ร่างในสิ่งที่เราเป็น
เออ อืม
พอเวลาเราได้ปุ๊บพอเปลี่ยนเป็นนางสาวเขาขึ้นมาแล้วเขาได้มงกุฎของประเทศเขาแล้วเขา represent ประเทศ
อ๋อ
เขาเป็นตัวแทนประเทศแล้วคือขึ้นมาอยู่บนเวทีจักรวาล
โอ้โฮ
บางสื่อมาพูดอันนี้ไม่ใช่สื่อไทยนะส่วนใหญ่สื่อไทยจะน่ารัก
อาๆ อา ๆ ๆเข้าใจดี
แต่เป็นสื่อต่างประเทศที่ชอบหาแสงอ่ะ
ยังไงแม่
เอาเอาข้ามเพศมาทำไมมันเป็นของผู้หญิงแท้โทษที
อาๆ ๆ
เราก็ผู้หญิงแต่เกิดผิดร่าง
เออ
และที่สำคัญคือมันเป็นเวทีในการเชิดชูสิทธิมนุษยชน ถ้าคุณไม่แค่เข้าใจเท่านี้นะ
เออ
คุณก็ไม่ต้องมาเป็นสื่อมวลชน จบหรือยังฉันบอกแล้วว่าวันนี้ถ้ามีดราม่ามาฉันด่ากลับโทษทีนะ
เออ จบไหม <chuckles>
ถ้าไม่สวย
อ่ะ
หนังหน้าไม่ได้ มันก็ตกรอบปะ
ใช่แม่นี่เดี๋ยวมีดราม่านะเรื่องหน้าเนี่ยเชนิสเนี่ยเดี๋ยวมีดราม่านะเขาบอกว่า
เอาจริงๆเอาว่าไงทำไมเขาพูดว่าอะไร
ยี่สิบสามจริงเหรอ หน้าเหี่ยวจะตาย เขาว่างี้
ยี่สิบสามจริงๆ
หน้าแก่มากเลยนะ
จริงป่ะเดี๋ยวเซรั่มให้ไปใช้เอาเธอเซรั่มมาหยิบมา
ไม่ใช่หรอก
ขายอีกแล้ว
เธอเซรั่มมา
บะ
ขายอีกแล้ว
ตัวตัวจริงนะน้องมิ้นเท่าที่เราได้สัมผัสเนี่ยเขาจะสวยมาก
เซรั่มมา เดี๋ยวเซรั่มมาเดี๋ยวฉันส่งให้เช
อ่า
และผิวเผลเขาจะดีมาก
อ่า
อาจจะเป็นที่ว่าการถ่ายรูปแล้วบางอันอาจจะ
มุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
คอลลาเจน
ไม่ไม่ได้ใช้แอปหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลาย
คอลลาเจน
ๆ หลาย ๆ ภาพส่วนใหญ่จะใช้แอปกัน
เราไม่ให้ใช้แอป
ถูก
อ๋
หรอ
ไหมคะ
เราไม่ให้ใช้แอปหรอเอา
อ
เพราะว่าตัวจริงเขาสวยมาก
เข้าจริงๆแล้วอะนะคะ
อ่า ตัวจริงสวยนะ
คื อจริงๆแล้วต้องของจริงหมด
แต่ไม่เป็นไร
แต่ว่าแม่อยากจะบอกเรื่องหนึ่งได้ไหมเชเนี่ยเป็นคนนิสัยน่ารักมากนะ
ค่ะ
เป็นคนถ่อมตัวมาก
อืม
เขาบอกเลยตั้งแต่คำแรกเลยพอเวลาขึ้นเครื่องบินด้วยกันเนี่ยจากเม็กซิโกแล้วคือไปที่นิวยอร์ก
ค่ะ
พูดแล้วเนี่ยน้ำตาเราจะคลอตอนนั้นน่ะ
ทำไมอะแม่
เขาบอกเขาดูแลคนเดียวทั้งบ้าน
อ่า เขาเล่าเรื่องของเขาให้
เขาเล่าเรื่องของเขาให้ฟังเขาเกิดมาจาก humble beginning มากคือบ้านเขาเป็นคนที่บอกว่าไม่ได้มีอะไรคือเขาไม่ได้ร่ำรวย
ไม่มีอะไรเลย อืม
แล้วเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็น Miss Universe เขาอยากจะมีความฝันว่าเขาอยากที่จะแบบเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ได้
ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำงาน
ค่ะ
แล้วเขาเน้นอยากจะทำงานเขาบอกอยากจะทำอะไรเขาอะแข็งแกร่ง
ได้หมด
แล้วคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดราม่าประเทศเขานะดราม่าของ
อืม อา
เอ็น ดี คือ National Director เขาเนี่ยกลับไม่ได้กันหมดเลยนะ
ๆ ค่ะ อาๆๆอ๋อ
แม่ดูแลนะ คือเขาขอ asylum เราก็ไปขอให้ที่อเมริกาเพราะบริษัทเราเป็นอเมริกันที่นิวยอร์กใช่ไหมคะแล้วก็มีงานแต่ตอนนี้ขออนุญาตว่าไม่บอกว่าเขาอยู่ประเทศอะไรกันแล้วกัน
ค่ะ อา ๆ โอเค
อ่าแต่เชด้วยเช่นเดียวกันคือเชเราก็พยายามที่จะดูแลว่าให้งานแล้วก็คือสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้หมด
อืม ตาย นี่แต้มบุญแม่ก็คือทะลุจักรวาลไปแล้วนะสาธุ <laughs> อา
โอ๊ยตายสาธุค่ะมันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ที่หลังฉากหลังม่าน
อืม อืม
เอาเข้าจริงๆแล้วคือทุกคนเราต้องดูแลเขาด้วยหัวใจและด้วยชีวิต
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็เตรียมรอพบกับเชนิสได้เลยนะครับก่อนช่วงสงกรานต์นะฮะก็ต้องรอดูเลยนะฮะว่าตัวจริงจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เธอด้วยแล้วกันนะฮะก็รอติดตามกันได้ ด้านแม่แอนเองก็โอ้โหออกมาฟาดเดือดเลยนะฮะแล้วก็ซัดดราม่าทุกดราม่ากันเลยทีเดียว ก็คงจะต้องรออีกหลายๆดราม่านะฮะว่าจะมีการคลี่คลายไปอย่างไรทิศทางไหนบ้าง ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ